ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มา อัปเดตสวนหน้าบ้านแล้วนะครับ ว่า ร้านแจนสปอร์ตทำอะไรบ้างนะครับนะครับปลูกต้นไม้นะครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ นี่ครับผม อันนี้ถุงเงินถุงทองนะครับผม นะครับถุงเงินถุงทองนะครับเราก็ปลูกต้นไม้ที่ราคาเบาๆนะครับ เราไม่ต้องโอ้ไปกระแสกับเขาเยอะครับ ขอน้องมาปลูกบ้างอะไรบ้างครับนี่ต้นนี้ครับ อันนี้ผมไม่รู้ว่าคือต้นอะไรครับ เอฟ ซี ป่านนี้ผมก็ยังนั้นไม่ได้ว่าคือต้นอะไรนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นมะผู้มะเมียหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับ เพื่อนเกลให้มานะครับ เริ่มโตแล้วครับ เป็นป่าแล้วครับ เอฟ ซี ว่างแล้วก็มาคุยอัปเดตกันนะครับ นี่อะไรชมพูชมพูนะครับ เอฟ ซี วันว่างๆครับ เอฟ ซี ว่างๆต้นไม้เราสองข้างทางนะครับ มีต้นอ่า อะไรเนี่ยที่ว่าคุมนะครับใครต้องการมาขยายพันธุ์ได้สวยครับ นี่แมมเม็ดพริกนะครับ อันนี้เม็ดมันนะครับ เอฟ ซี ว่างๆของเรานะครับ เป็นสวนสวนหน้าร้านนะครับ เราก็ติดถนนใหญ่มาอย่างเงี้ยนี่สวนหน้าร้านนี่ร้านเราอยู่ข้างบนนี้ครับ นี่ร้านเรา นะครับ เอฟ ซี อ่ะให้ดูภายในนะครับ นี่ครับ ร้านแจนสปอร์ตนะครับ ป่ะเดี๋ยวเราไปดูสวนหลังบ้านกันนะครับ นี่ทาโร่ครับทาโร่ลูกชาย ไอ้นี้ไอ้อะไรนะครับเนี่ย มาแบ่งได้นะครับ ใครต้องการที่ว่าเอ่อจะมาขยายพงขยายพันธุ์นะครับ ผมก็เหน็บๆไว้นะครับ ต้นไม้เรา ขยายพันธุ์ทิ้งไว้ครับ นี่ครับ อันนี้เอาไปปลูก กันนั้นดีนะครับ ไว้หน้าบ้านใครต้องการก็มาเอาได้ครับ ผมไม่รู้ว่าปีกแมลงสาบหรืออะไรไม่รู้จำไม่ค่อยได้แล้วครับสี่ เนี่ย สวนหน้าบ้านนะครับ เป็นตึกนะครับ เป็นตึก นี่บันไดเศรษฐีนะครับ เอฟ ซี อ่าเดี๋ยวเราเดินดูรอบๆบ้านนะครับ อันนี้เป็นตึกสองฝั่งนะครับ ตึกใหม่นะครับ ตึกใหม่เขาขาด นี่เราตึกฝั่งนี้ มาจากอาจารย์อามันเบอรี่ครับ สูงใหญ่แล้วครับ มัดไว้ครับ มัดทิ้งไว้ นะครับ ปลูกต้นไม้ไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็ก้านดำมั้งครับเนี่ยครับ ลมแรงมะละกอครับมะละกอไว้ต้มตำครับมะละกอ ไม่ใช่ใบกัญชานะครับเนี่ย สี่ครับ ต้นมะยมครับแล้วก็ปลูก ใส่ ของโฟมไว้ครับนี่สับปะรดนะครับ นี่ต้นไม้อันนี้มะขามนะครับมะขามหวาน ปลูกไว้จะทำเป็นแนวรั้วนะครับเราก็เพาะทิ้งไว้ครับ ฝักสาลิกาฝักเทพานะครับพืชผักสวนครัวแล้วนะครับ เอฟ ซี นะครับ เราซื้อมาแล้วก็เอามาไว้เสียบไว้นะครับมีทั้ง อะไรเนี่ย ใบแมงลักก็มีนะครับโหระพาก็มีนะครับโหระพานะครับ นี่ขึ้นช่ายครับขึ้นช่ายเรานะครับ เอฟ ซี ขึ้นช่าย กินแล้วเราซื้อมาแล้วก็มาเสียบไว้ครับ สภาพเศรษฐกิจอย่างนี้นะครับผม ประหยัดได้ประหยัดครับ เอฟ ซี นี้ อ่า ครูนะครับใครต้องการมาแบ่งไปปลูกได้นะครับอยู่ข้างโอ้โหตึกเยอะครับอันนี้ก็เป็น อ้อยนะครับ อ้อยหวานก็เพาะเดี๋ยวจะไปปลูกโคกหนองนานะครับ เอฟ ซี อันนี้ต้น ที่เขา ต้นอะไรผมจำไม่ได้ครับไม่ใช่ใบกัญชานะครับเป็นใบที่เขาต้มใส่ใบเลือดหมูครับ หอม หอมเสียบนะครับ เอฟ ซี อึ๊บ ให้มันหน่อย ปลูกมะละกอทิ้งไว้ครับ พื้นที่มันจะไม่มีนะครับมันมีแค่ตึกนะครับพื้นที่ของเราอันนี้มันก็เป็น ช่องระหว่าง ตึกที่เขาสร้างนะครับ เอฟ ซี ครับตึกที่เขาสร้าง ครับต้นพริกเราก็หมดอายุแล้วเราก็เอา เครือตำลึงนะครับมาปลูกครับยอดเต็มเลยครับตำลึงนะครับ เอาไว้ต้มเลือดหมูเอาไว้ ลวกกินน้ำพริกนะครับเนี่ยครับ เอฟ ซี ครับ ปลูกพืชสวนครัว มะเขือครับปลูก กินแล้วก็สาดมาทิ้งทิ้งไว้แล้วก็เกิดครับพริก พวกพริก เนี่ยครับ ปลูกไว้ครับตอนนี้แทบจะไม่ได้ซื้อนะครับ แทบไม่ได้ซื้อเลยนะครับ พริกเรา มะเขือมะเขือ นะครับ เอฟ ซี ใบชมพูนะครับนี่ใบชมพู ก็ปลูกไว้ครับอันนี้ต้นเทียนทองเดี๋ยวก็จะไปปลูกที่โคกหนองนานะครับ อันนี้มะนาวนะครับมะนาว เดี๋ยวจะได้เอาไป ตอนกิ่งทิ้งไว้นะครับสรุปแล้วน่าจะเป็นมะนาวแป้นนะครับใน เอฟ ซี ครับดกมากเลยครับ เอฟ ซี ตอนแรกผมคิดว่ามันจะไม่มีลูกนะครับ เอฟ ซี ครับเนี่ยครับลูกมันนะครับมะนาว นู่นครับ เอฟ ซี ครับ เนี่ยมันเกิดอยู่ต่ำๆเต็มเลยครับนู่นครับ เริ่มแบบ แบบเยอะแล้วครับ อันนี้ก็ เป็นแหนแดงนะครับ แหนแดง แล้วก็เพาะไว้เอาไปให้ปลาครับ อันนี้ก็กล้วยครับ เริ่มมี ลูกมีผลให้แล้วนะครับ นี่ส่วนหลังบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับ ส่วนหลังบ้าน นี่ครับแหนแดงนะครับ ใช้กล่องโฟมเพาะครับ เดี๋ยวเราไปดูมะนาวนะครับ โอ้โห มะนาวเพียบเลยครับผม นี่ครับ ยังไม่ได้ เนี่ยมะนาวครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ นี่มะนาวแล้ว เห็นไหมครับ นี่ครับมะนาวนะครับ เอฟ ซี นี่ครับ หลังบ้านก็มีพริกนะครับ ปลูกทิ้งไว้ครับ เริ่มแก่แล้วครับ เอฟ ซี มะนาวครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นมะนาวแบบไหนนะครับ มะนาว ผมว่าน่าเป็นมะนาวแป้นนะครับ เนี่ยพวงนู้นสามลูกเลย เอฟ ซี นะครับนู่น ครับ เดี๋ยวเราตัดให้มันต่ำลงแล้วก็ไป ชำไว้นะครับ มะนาว เดี๋ยวไปปลูกที่โคกหนองนาครับ นี่ครับ ส่วนหลังบ้านเราก็ มีแคนา มีแคครับ มะละกอกล้วย นะครับ ก็มี ผงชูรสไอไออะไรนะ ต้น คะน้าเม็กซิโกครับ มี ตะไคร้ มีข่าครับ มีทุกอย่างครับ ปลูกทิ้งไว้ อันนี้ก็เป็นน้อยหน่าครับ น้อยหน่ามาปลูกไว้หลังหลังบ้านนะครับ มะละกอครับ มะละกอ เอฟ ซี ส่วนหลังบ้านนะครับ นู่นก็เป็นพริกนะครับ นี่คือส่วนหลังบ้านนะครับ ใบกะเพราครับ ใบกระพงใบกะเพราครับ เอฟ ซี นี่ครับ หญ้ารกครับ แต่ไม่เป็นไร เอาคุมพื้นนั้นไว้ คุมไอ้ ความชื้นเราไว้ครับ พริกนะครับ เดี๋ยวเราเดินไป นี่ก็ส่วนหลังบ้านนะครับ มันว่างๆครับ มันไม่ใช่ดินดีอะไรแล้วครับ เป็นดินที่เขา สร้างตึกนี่แหละครับ มาค่อยๆทำครับ ปรับปรุงให้เขาครับ มีหญ้ามีอะไรมาคลุมไว้ครับ เอฟ ซี ครับ โอเค เดี๋ยวผมฝากคลิป ชมสวน ข้างตึกเราไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวผม ถ่ายให้ดูใหม่นะครับ เอฟ ซี ครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม